ดิมิเทรียน ไททัสกลับมาอีกครั้งหลังปล่อยให้แฟนเกมรอคอยภาคต่อกันมาอย่างยาวนานกว่า สิบสาม ปี และการกลับมาในครั้งนี้จะคุ้มค่ากับการรอคอยหรือไม่ ขอเชิญพบกับ Warhammer โฟร์ตี้ เค Space Marine ทู Video Review เป็นเวลากว่าร้อยปีจากเหตุการณ์ของตัวเกมในภาคแรกนะครับ ดิมิเทรียน ไททัสเนี่ยกลับมาอีกครั้งหลังจากที่ภาคแรกเขาโดนจับตัวไปและต้องไปประจำการอยู่ที่ Death Watch แต่ในขณะปฏิบัติการภารกิจหนึ่งที่ดาวคาดาคู ไททัสเนี่ยถูกพวกทิรานิสโจมตีจนบาดเจ็บสาหัสเขาได้รับความช่วยเหลือและได้รับการผ่าตัดรูบิคอนจนกลายเป็นไพรมาริสและกลับเข้าร่วมกับกลุ่มอัลตรามารีนอีกครั้ง พร้อมออกปฏิบัติภารกิจกันต่อนะครับ โดยภารกิจใหญ่ในเกมภาคนี้ก็คือการต่อกรกับฝูงแมลงทิรานิสที่จู่โจมแทบจะทั่วทุกมุมของจักรวาล ก่อนอื่นเลยนะผมต้องขออภัยแฟนๆ Warhammer ทุกท่านก่อนเลยที่อาจจะตกหล่นหรือเข้าใจประเด็นข้อมูลเนื้อหาบางส่วนได้ไม่ครบถ้วนแฟรนไชส์ Warhammer เนี่ยถือเป็นแฟรนไชส์ที่มีเนื้อหาเยอะมากๆนะครับแถมมีหลายภาคหลาย title ด้วย อย่าง Space Marine นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับระหว่างเล่นเราก็จะเจอกับตัวละครที่เยอะมากๆ อาจจะทั้งเก่าทั้งใหม่หรืออาจจะข้ามมาจาก title อื่นบ้างไหมอันนี้ผมก็ไม่อาจทราบได้เหมือนกัน แต่ในฐานะคนที่เพิ่งเหยียบเท้าเข้ามาทำความรู้จักเกมนี้เป็นครั้งแรกก็ได้แต่รู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่และก็น่าสนใจเอาซะมากๆและพอจะเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงมัดใจแฟนๆได้มากมายขนาดนี้แต่ถึงอย่างนั้น Space Marine ทู ก็ไม่ได้นำเสนอเนื้อหาที่ลึกล้ำซับซ้อนอะไรสำหรับหน้าใหม่นะครับเพราะว่าทางทีมผู้พัฒนาเองก็บอกเอาไว้ว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องทำการบ้านอะไรมาก่อนเลยนะครับจะเล่นเลยก็ได้ไม่ต้องเล่นภาคแรกก็ยังได้นะครับไปหาอ่านสรุปเนื้อเรื่องเอาและจากที่ผมได้เล่นมามันก็เป็นแบบนั้นจริงๆคือถ้าคุณจะขุดลึกไปจนถึงคำศัพท์กลุ่มหรือว่าสังกัดต่างๆบอกเลยว่ายาวแน่นอนครับแต่ถ้าคุณจะมาเล่นโดยรู้ว่าตัวเอกคือใครจะไปทำอะไรที่ไหนและมีเป้าหมายหลักคืออะไรมีกลุ่มและสังกัดใดบ้างที่มีบทบาทเท่านี้คุณก็จะ happy ไปกับเนื้อหาของเกมได้แล้วแต่มันอาจจะอินไม่เท่ากับคนอื่นๆที่เขาเป็นแฟน Warhammer นะครับอย่างผมกับพี่กันเนี่ยเล่นฉากสุดท้ายก็เห็นว่าโอ้โหเกมมันเท่มากมีตัวละครปรากฏตัวออกมามากมายนะครับถ้าเป็นแฟนเกมก็คงโอ้โหคนนั้นคนนี้มาด้วยแต่ผมกับพี่กันก็จะแบบโอ้มันเท่มากแต่ว่าใครวะอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งมันก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรนะมากเท่ากับที่เราไม่อินแค่นั้นเลยนอกจากนั้นตามฉากและเกมการเล่นต่างๆเนี่ยเราจะไปเจอพวกกระดานเสียงที่เป็นข้อมูลเสริมต่างๆเกี่ยวกับเนื้อเรื่องและก็เรื่องราวเสริมนะครับแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในเกมภาคนี้ด้วยซึ่งเมื่อเก็บแล้วนะครับมันจะกลับไปอยู่ที่ยานรบหลักของเราสามารถไปฟังหรืออ่านซ้ำได้เลยนะครับเพิ่มความอินความเข้าใจหรือจะเป็นความงงให้กับผู้เล่นบางคนที่เป็นหน้าใหม่ก็ได้เหมือนกันแต่อันนี้สำหรับผมเนี่ยเป็นการส่วนตัวเลยนะครับการที่ผมไม่เคยเล่น Warhammer มาก่อนไม่เคยเล่น Space Marine ภาคแรกด้วยนะครับแต่ว่าช่วงกลางเกมเนี่ยมันทำให้ผมฮึกเหิมตื่นเต้น Impact และอยากจะติดตามเนื้อเรื่องต่อไปจนจบแม้จะยังไม่เข้าใจจักรวาลนี้ ร้อย อยเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่ามือเขียนบทเกมภาคนี้ทำหน้าที่นี้ได้สำเร็จลุล่วงแล้วก็คือทำให้แฟนเกมหน้าใหม่อย่างผมเนี่ยสนใจจักรวาลนี้ได้นะฮะแต่มีอย่างหนึ่งที่ผมขอแชร์ให้ฟังแล้วกันนะครับไม่ได้ติหรือว่าหักคะแนนอะไรแต่เกมนี้บ่อยครั้งมากๆเลยนะครับที่เนื้อเรื่องหรือเวลาตัวละครมันพูดหรือสนทนากันเนี่ยมันจะชอบมาในช่วงจังหวะที่เราต้องรับมือกับฝูงศัตรูจำนวนมากครับบอกตรงๆเลยว่าผมเหลือบตาลงไปอ่านไม่ทันทำให้รู้สึกว่าพลาดอะไรสำคัญสำคัญไปเยอะมากนะครับถ้ามันเป็นการคุยกันแบบตะโกนสั่งการเนี่ยอันนี้พอจะเข้าใจได้นะฟังอังกฤษก็รู้เรื่องแต่พวกเนื้อหาสำคัญเนี่ยบางทีผมต้องยอมหยุดเดินแล้วก็อยู่นิ่งๆก่อนนะเพื่ออ่านก่อนว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือตัวละครเราเนี่ยกำลังจะไปทำอะไรเพราะบางทีมันคุยกันไม่จบนะครับเดินไปถึงจุดต่อไปแล้วก็ต้องถล่มอาวุธต่อสู้กันต่อแล้วอย่างที่บอกครับผมไม่ได้ติหรือหักคะแนนอะไรในส่วนนี้แค่แชร์ให้ฟังถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เวลาตัวละครมันคุยกันเนี่ยให้เรามีโฟกัสกับการอ่านเนื้อเรื่องเลยจะดีกว่าไหนๆก็มีภาษาไทยแล้วนะเกมนี้นี่คือการสานต่อเรื่องราวภาคต่อที่แฟนๆรอคอยกันมากว่า สิบสาม ปีเต็มนะบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเฉยๆหรือบางคนเนี่ยอาจจะคิดแค่ว่าแค่ได้เห็นหน้าไททัสกลับมาอีกครั้งก็ดีใจแล้วหรือแฟนเดนตายบางคนอาจจะซาบซึ้งกันแบบสุดๆเลยแต่สำหรับผมเนี่ยถ้าตัดเรื่องที่มันมีความลึกล้ำของแฟรนไชส์ Warhammer ออกไปเอาแค่เกมภาคนี้นะครับเนื้อเรื่องมันก็ค่อนข้างจะย่อยง่ายมากๆมันนำเสนอแบบหนังแอคชั่นตรงดิ่งเลยครับย้ำว่าอันนี้เอาแค่เกมภาคนี้นะครับดังนั้นสำหรับบางคนที่ไม่ได้ตามแฟรนไชส์นี้มาอาจจะรู้สึกว่ามันธรรมดาแต่สำหรับแฟนๆ Warhammer ผมว่าคงอิ่มอกอิ่มใจกันไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับภาคนี้
Noted.
The Emperor protects.
ในบรรดาเกม Co-op Shooter หลากหลายเกมที่ออกมานะครับเรื่องของบรรยากาศเป็นเรื่องที่หลายค่ายให้ความสนใจและนำเสนอได้ดีเสมอเลยแน่นอนว่า Space Marine ทู ก็ไม่ยอมน้อยหน้าครับเอาแค่ฉากแรกภารกิจเปิดเกมเนี่ยเราก็ตะลึงกับฉากสวยๆแล้วก็จะยิ่งตื่นตะลึงมากขึ้นเมื่อภารกิจที่เราต้องไปหาเนี่ยมันเล่นใหญ่แล้วก็ไล่สเกลขึ้นไปเรื่อยๆการเจอฝูง Tyranid ที่ออกมาทีละมากๆนะครับไม่นิดเลยนะและบรรยากาศที่เหมือนกับอยู่ในสงครามตลอดเนี่ยแสดงให้เห็นเลยว่าคำโปรยที่เขาขึ้นไว้ช่วงแรกมันเป็นของจริงนะครับไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเราก็จะสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของสงครามเสมอซากปรักหักพังฝูงศัตรูซากศพของสหายร่วมรบเรื่องของบรรยากาศนี่เกมนี้ทำได้สุดยอดมากๆในทุกฉากเลยทุกด่านที่เราเหยียบเข้าไปนะมันมีความอลังการชนิดที่มองแค่แวบแรกก็ตื่นตาตื่นใจแล้วและต้องขอบคุณความดีงามของ Swarm Engine นะครับนี่คือ Engine ที่ทีม Saber ใช้กันมาตั้งแต่ World War Z แล้วนี่คือสุดยอด Engine ที่ทำให้เราได้เห็นฝูงศัตรูมากมายก่ายกองโผล่มาบนหน้าจอพร้อมๆกันและมันทำได้ดีตั้งแต่ World War Z แล้วด้วยนะพอเอามาใช้ใน Space Marine ทู เนี่ยที่แต่เดิมโลกและจักรวาลอันยิ่งใหญ่ของมันก็ยอดเยี่ยมอยู่แล้วมันเลยเป็นเหมือนคอมโบประสานนะครับที่ผลักดันให้ทุกอย่างยอดเยี่ยมขึ้นไปอีกอาจจะเพราะจำนวนด่านที่ตอนนี้มันยังน้อยกว่า World War Z นะครับทำให้หลายๆครั้งผมรู้สึกว่าฝูงศัตรูที่มาแบบมืดฟ้ามัวดินเนี่ยตรงนี้ซอมบี้ใน World War Z ยังทำได้ดีกว่าแต่อนาคตก็ไม่แน่นะครับถ้าเขามีโหมด Horde หรือฉากใหม่เราอาจจะได้เห็นฝูง Tyranid จำนวนมากกว่านี้ปรากฏตัวในคราวเดียวก็ได้ และอีกเรื่องที่ไม่ชมไม่ได้เลยนะครับคือเรื่องของความดิบเถื่อนเลือดสาดและความรุนแรงที่ผมว่าน่าจะถูกใจแฟนๆหลายคนเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นฉาก cutscene เนื้อหาต่างๆ หรือแม้กระทั่งจากตัว gameplay เองก็ตาม อันนี้ผมน่าจะพูดได้ไม่น่า spoil อะไรมากนะครับแต่มีบางฉากที่ศัตรูเราเนี่ยเป็นพวกมนุษย์ตัวเล็กๆครับอันนี้คือยิงนัดเดียวครับตัวแตกกระจายกลายเป็นก้อนเลือดเลยโคตรโหดนะฮะสะใจมากแถมบางปืนเนี่ยยิงแล้วหัวกระสุนมันกระเด้งกระดอนออกมาให้เห็นเลยนะครับใครชอบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้คุณจะเต็มอิ่มมากๆแถมระบบ Finish Move นะครับที่ผมเผลอเรียกว่า Glory Kill จาก Doom บ่อยมากๆเนี่ยอันนี้ผมชอบมากคือตอนที่เราจัดการศัตรูเนี่ยเราสามารถหันมุมกล้องได้ด้วย ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดเราเจอมุมสวยๆนะครับเราสามารถกด pause และใช้ Photo Mode ถ่ายรูปโหดๆออกมาได้ ผมเห็นใน Twitter กับในเว็บรวมรูปภาพอะไรพวกนี้ครับเขารวมกันมาหลายรูปมากๆโคตรเก่งเลยครับผมทำไม่ได้อะต่อมาอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของภาษาไทยนะครับเป็นยุคทองของแฟนเกมชาวไทยจริงๆ ที่เรามีเกมภาษาไทยออกมาให้เล่นกันเยอะขึ้นแล้ว และสำหรับแฟรนไชส์ Warhammer นี่ก็ถือเป็นเกมแรกที่เรามีซับไทยจาก Official ให้เราได้เล่นกัน เรื่องคุณภาพการแปลก็ต้องบอกเลยว่าหายห่วงครับ ใครไม่เคยเล่นก็จะรู้เรื่อง และเข้าใจเหตุการณ์ในเกมนี้อย่างแน่นอน โดยการใช้ศัพท์ในเกมนี้เนี่ยสหายข้าพี่น้องข้าอะไรประมาณนี้ เข้ากับบรรยากาศและสถานการณ์ในเกมแบบสุดๆ แต่ปัญหาของมันก็คือเรื่องของการจัดวางตัวหนังสือนะครับซึ่งมันน่าจะไม่ได้เกี่ยวกับการแปล แต่จะมีตัวหนังสือ หนึ่ง ตัวนะครับตกลงมาบรรทัด สอง เสมอ และแทบจะเป็นตลอดทั้งเกมเลย อันนี้ก็หวังว่า patch จะแก้กันได้ในอนาคตนะครับ และอีกข้อหนึ่งส่วนตัวอันนี้ผมไม่มีปัญหาก็คือการแปลคำแบบใช้ภาษาไทยทั้งหมดไปเลยนะครับ แทบไม่มีภาษาอังกฤษเจือปนเลยนะ ชื่อทั้งหลายก็ถูกเขียนให้เป็นภาษาไทย ทั้งชื่อสถานที่ตัวละคร ผู้คนอาวุธ หรืออะไรก็ตามในโลกของเกมเนี่ยซึ่งอันนี้ผมเข้าใจได้ว่าบางคนอาจจะไม่ชินนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของความคล่อง และความถนัดในการอ่านหรือจดจำผมขอไม่ตัดสินว่าแบบไหนดีกว่ากัน แต่ถือว่าพูดไว้เผื่อใครไปเจอในเกมจริง มาดูในด้านคอนเทนต์ของตัวเกมกันบ้างนะครับ ในตอนนี้เนี่ยโหมด พี วี อี แคมเปญเนื้อเรื่องของเกมนั้นมานั่งไถกันแบบต่อเนื่องไม่เกิน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงคุณก็น่าจะจบเกมได้แล้ว โหมดเกมอื่นๆก็จะมีอีก สอง โหมดก็คือโหมดปฏิบัติการหรือ Co-op นะครับที่มีทั้งหมด หก ฉาก ถ้าคุณไม่ใช่แฟนเดนตายของ Warhammer หรือมีเพื่อนที่พร้อมจะไปเผชิญหน้าความยากในระดับสูงๆเนี่ยคุณเล่นจบแค่ระดับง่ายหรือปกติก็อาจจะเบื่อแล้ว และเห็นว่าระดับความยากสูงๆนี่นรกแตกมากนะครับถึงขั้นที่ตอนนี้ที่ผมกำลังเขียนรีวิวอยู่เนี่ยทีม Saber เขาบอกแล้วว่าจะออกมาปรับความยากในโหมด Veteran ขึ้นไป ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะ patch กันไปแล้วนะครับคอนเทนต์แคมเปญบวกโหมด พี วี อี เนี่ยคุณจะใช้เวลาเล่นรวมๆกันน่าจะสัก สิบห้าถึงยี่สิบ ชั่วโมง ต่อมาอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมด พี วี พี อันนี้เหมือนโหมดเล่นเอามันเลยครับนี่เป็นอีกเกมที่ พี วี พี ไม่ได้หวือหวาแต่มันสนุกมากๆ ทั้งหมดนี้รวมกันอย่าลืมว่านี่คือเกมราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับตกที่ สี่สิบห้า เหรียญน่ะถ้ามองที่คอนเทนต์กับราคาถือว่าคุ้มค่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากๆ สมราคาแล้วครับ และในอนาคตคนที่ซื้อ Edition ตัวแพงขึ้นเนี่ยก็จะมีการอัปเดตตามมาอีกแน่นอน โดยยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่มีคอนเทนต์ใหม่มาเพิ่มอีกแน่นอนนะครับโดยรวมแล้วคือยังไงก็คุ้มครับแต่จะสนุกหรืออินหรือไม่นั่นอยู่ที่ว่าคุณเป็นแฟน Warhammer หรือเปล่าด้วย ทีนี้ไปดูกันในส่วนของ gameplay กันเลยครับ World War Z ฉบับอัปเกรดในชุดของเหล่า Space Marine อันนี้คือคำนิยามสั้นๆ ส่วนตัวของผมเอง เพราะถ้าใครเคยเล่น World War Z มาก่อนเนี่ยคุณจะเข้าใจรูปแบบการเล่นของมันได้ในทันทีเลยนะครับ แต่สิ่งที่ต้องปรับตัวก็คือเรื่องของการควบคุม และการออก action ต่างๆ ที่จะไม่เหมือนกัน ในเกมนี้การเล็งยิงเนี่ยจะไม่ได้มีการซูมหรือเข้า scope นะครับแต่จะเป็นการซูมเข้าไปที่หน้าจอ จะมีบางปืนเท่านั้นที่เข้า scope ได้นะครับและทำให้กระสุนเกาะกลุ่มกันได้ดีขึ้น แม่นยำขึ้น แต่การเล็งยิงเกมนี้จะต้องใช้ลูกกลิ้งเมาส์กลางนะครับเพราะว่าคลิกขวาเนี่ยจะเป็นการโจมตีประชิดทำให้คนที่เพิ่งมาเล่นใหม่อาจจะต้องปรับตัวกันเล็กน้อยนะครับนิดนึงแต่เชื่อเถอะว่าไม่นานคุณก็จะ enjoy กับการสวามิภักดิ์แด่องค์จักรพรรดินะครับพร้อมกำราบเหล่า Tyranid ให้ราบเป็นหน้ากลองได้อย่างเชี่ยวชาญฮ่าๆโหมดเนื้อเรื่องหลักหรือว่าแคมเปญนั้นไม่ได้ยาวมากนักนะครับ ถ้าเกิดนั่งไถจริงๆ ก็อย่างที่บอกนะไม่เกิน หนึ่งถึงสอง วันคุณก็คงจะเล่นจบได้อยู่แล้ว และ gameplay มันก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าการเดินหน้าแหลกแจกกระสุนนะครับ ที่ผมบอกว่ามันเหมือน World War Z เนี่ย ถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์ก็คงต้องบอกว่าเกินครึ่งนะครับ อย่างเรื่องอาวุธเนี่ยจริงอยู่ว่าเราเลือกได้ก่อนเริ่มเล่นว่าอยากใช้ปืนอะไร แต่ระหว่างทางก็จะมีปืนประเภทอื่นให้ได้เก็บสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันใช้งานตลอด อาวุธระยะประชิดกับอาวุธรองเองก็เช่นกันนะครับ บางฉากบางด่านเนี่ยก็จะเป็นการใช้อาวุธพิเศษเฉพาะตรงฉากนั้นเลยด้วย เช่นปืนไฟเอาไว้ไล่แมลงเป็นต้นนะครับ นอกนั้นเนี่ยโหมดแคมเปญก็ถือว่ามีอะไรให้ทำค่อนข้างน้อยนะครับ เอาอย่างเงื่อนไขการผ่านด่าน มันก็มีอยู่แค่ไม่กี่แบบอะครับ ก็คือวิ่งจากจุด A ไป B คอยคุ้มกัน Objective บางอย่างเอาไว้นะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยหลากหลายเลย แต่มันแลกมาด้วย gameplay ที่ขับเคี่ยวผู้เล่นกันแบบสุดๆ ซึ่งตรงนี้มันแทนกันได้ อย่างแรกเลยคือจำนวนกระสุนครับ เกมนี้เนี่ยเราไม่ได้แบกกระสุนเยอะหลายร้อยหลายพันนัดได้แบบเกมอื่นนะครับ คือมันก็ยังหลักร้อยอยู่ครับ แต่ว่ามันไม่ได้เยอะแบบเกมอื่นๆนะครับ ในขณะที่ศัตรูเนี่ยมาแบบถล่มทลายมากๆ แถมบางตัวเนี่ยเป็นพวก Elite นะครับ ซึ่งบางตัวแทบจะไม่สามารถจัดการได้โดยใช้กระสุนหนึ่ง magazine แต่ก็ใช่ว่าเราจะไม่มีทางเลือกอื่นนะครับ ในเกมนี้เนี่ยเรายังมีการโจมตีระยะประชิด และสิ่งที่เรียกว่าการ parry หรือที่เกมแปลเป็นภาษาไทยว่าการปัดป้องนะครับ ซึ่งจริงๆผมคิดว่ามันเหมือนการ counter attack มากกว่า แล้วมันโคตรเท่เลยครับ การจะใช้ parry ได้เนี่ยต้องมีศัตรูง้างโจมตีเรามาด้วยแสงสีฟ้านะครับ หากเป็นตัวเล็กๆ กระโดดมา เราจะหลบหลีกแล้วกระชากตัวมันมาจัดการนะครับ หรือถ้าเป็นพวกตัว Elite เนี่ยเราจะทำการปัดป้องแล้วโจมตีสวนกลับไป หากศัตรูโดนตีจนตัวกระพริบสีแดงนะครับ เราสามารถเข้าไป finisher ด้วยท่าสุดโหด ก็อย่างที่ผมบอกครับนึกว่า Glory Kill แล้วก็ regen เกราะของตัวเองได้แหมเหมือนไปอีกขั้นนะ หรือถ้าเราใช้การโจมตีประชิดแบบวงกว้างศัตรูบางตัวจะเสียหลักและเปิดโอกาสให้เราใช้อาวุธรองยิงซ้ำซึ่งอันนี้โคตรเท่ครับบอกเลย คือแม้ว่ามันจะให้กระสุนเราน้อยและรูปแบบภารกิจมันไม่ได้หลากหลาย แแต่ทีมงานเนี่ยเขาไปเพิ่มสีสันให้กับ gameplay การเล่นด้วยลูกเล่นต่างๆแทนนะครับที่ทำให้มันไม่ใช่แค่การเดินหน้ายิงแบบทั่วไป เพราะถ้าทำแบบนั้นนอกจากจะน่าเบื่อแล้วเนี่ยมันยังไม่มีความต่างอะไรจากเกมอื่นๆเลย แต่ใน Space Marine ทู เนี่ยคุณจะต้องใช้ทุกอย่างที่มีเพื่อฝ่าฝูงศัตรูไปให้ได้นะครับนี่ยังไม่ได้พูดถึงการกลิ้งหลบและการใช้ระเบิดที่ในบางสถานการณ์ก็จำเป็นมากๆด้วยนะในการเคลียร์ wave นะครับเพราะว่าระเบิดเองก็มีหลายประเภทด้วยทั้งเจาะเกราะสะเก็ดหรือพลังงาน เอาง่ายๆคือต่อให้คุณเล่นเกมนี้ด้วยความยากในระดับปกติเนี่ยคุณก็ไม่สามารถที่จะนั่งชิลได้ครับไม่งั้นอาจจะได้ไปรับใช้องค์จักรพรรดิในร่างวิญญาณแทนนะนะซึ่งพอเล่นเข้ามากๆเนี่ยมันทำให้เราลืมความธรรมดาของภารกิจไปได้เลย นับว่า Saber เนี่ยเขาแก้ปัญหาได้ถูกจุดดีนะครับในเมื่อมันไม่หลากหลาย ก็ทำให้ gameplay ที่มันธรรมดาสนุกขึ้นแทน ในโหมด Co-op ที่ตอนนี้มีเพียง หก ด่านนะครับ แต่ความพิเศษคือคราวนี้เราจะเลือกคลาสได้มากถึง หก คลาส โดยแต่ละคลาสจะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป เมื่อจบรอบก็จะเอาแต้มไปอัปเกรด skill ให้คลาสนั้นโดดเด่นยิ่งขึ้น และมี skill ประจำคลาสของตัวเองที่ช่วยให้การเล่นระดับยากสะดวกสบายขึ้นไปอีกขั้น ระบบ skill tree นี้ก็จะเหมือนกับ World War Z เลยครับ ใครเคยเล่นมาก็จะเข้าใจได้เหมือนกัน แต่กว่าจะอัพให้เต็มได้เนี่ยต้องใช้เวลาสูงมากนะครับ แล้วมันมีมากถึง หก คลาส ใครที่จะเก็บให้ครบเนี่ยผมว่าต้องใช้เวลาขั้นต่ำก็ ห้าสิบหกสิบ ชั่วโมงขึ้นไปครับ แต่ปัญหาของ gameplay การเล่นทั้ง Co-op และทั้งแคมเปญเนื้อเรื่องเลยนะครับก็คือมันใช้เวลาในการเล่นสูงมากๆเลยต่อรอบนะฮะมันคือการลุยระยะยาวที่เล่นจบแล้วแทบจะปาดเหงื่อหรืออยากจะกดออกเกมไปพักทำอย่างอื่นเลยแคมเปญรอบหนึ่งด่านนึงเนี่ยใช้เวลาไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับหรือถ้าเป็น Co-op ในความยากสูงๆอาจจะนานกว่านั้นด้วย แล้วระหว่าง สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนี้ที่เราเล่นเนี่ยเกมมันเต็มไปด้วยความ intense ที่สูงมากๆ ผู้เล่นแทบจะไม่มีเวลาละจากสายตาหน้าจอไปทำอย่างอื่นเลย ดังนั้นใครที่รู้ตัวว่าชอบมีอะไรมาขัดจังหวะระหว่างเล่น ผมแนะนำให้เตรียมตัวให้ดี เข้าห้องน้ำเตรียมน้ำดื่มอะไรเอาไว้ใกล้ตัวครับ ส่วนคนที่มีลูกมีครอบครัวอาจจะต้องระวังจริงๆ ความยาวของเกมนี้ในรอบหนึ่งมันนานพอที่คุณจะโดนขัดจังหวะได้เลยนะ แต่อย่างน้อยโหมดเนื้อเรื่องหลักมันสามารถกด pause ได้ครับ ส่วน Co-op นี่ถ้าไปเป็นทีมกับเพื่อนอาจจะรอกันได้ แต่ถ้าไปกด Public Match เนี่ยอันนี้อาจจะต้องระวังโดนเพื่อนด่ากันนิดนึงนะผมและคอนเทนต์อีกส่วนหนึ่งก็คือโหมด พี วี พี นะครับ อันนี้ยังมีความคล้ายคลึงกับ World War Z เหมือนกัน ขอโทษที่ต้องหยิบมาพูดถึงบ่อยๆนะ แต่ว่ามันมาในโมเดลเดียวกันเลยครับ หลายอย่างมาก แต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่า พี วี พี ของ Space Marine ทู มันต่างกันออกไปก็คือ ผมรู้สึกว่ามันมีความเป็น พี วี พี แบบลูกผู้ชายแมนๆคุยกันมากๆเลยนะครับ แทบจะไม่ต้องมีเทคนิคหรือมีกลยุทธ์อะไรมากเลย เจอหน้ากันก็กด skill ที่ตัวเองมีแล้วซัดกันตรงๆได้เลยนะครับอาจจะมีบางตัวนะครับที่ต้องหาเหลี่ยมหามุมในการเล่นอย่าง sniper ที่ต้องหาจุดซุ่มยิงให้ดี นอกนั้นทุกสายก็จะมีความโดดเด่นและความสนุกของตัวเอง แม้จะไม่ได้มีอะไรให้ปลดล็อกมากในโหมด พี วี พี นี้ คือมันมีแค่การปลดล็อก skin หรือ cosmetic ที่แต่งสวยแต่งหล่อเท่านั้นนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าจังหวะไหนที่เบื่อๆเนี่ยโหมด พี วี พี เกมนี้มันสนุกพอตัวเลยนะครับ แถมยังกินเวลาต่อรอบไม่เยอะด้วย โหมดเกมก็มีอยู่ สาม โหมดหลักๆครับ โดยเป็นโหมดที่เราเห็นจากเกมยิงดังๆมาเสมอ ไม่ว่าจะเป็น Team Deathmatch ยึดจุด Domination อะไรพวกนี้ ใครที่เบื่อยิง bot ยิงแมลงก็ลองหันมายิงคนมันๆดูก็ได้ครับ คนเล่นมีเยอะตลอดเลย ฟังมาจนถึงตอนนี้อาจจะเหมือนกับว่า Space Marine ทู ไม่ได้มีอะไรสดใหม่ในแง่ gameplay แต่ความ simple ของมันนี่แหละครับ ที่ทำให้เกมมันสนุกและเข้าถึงได้ง่าย เราเข้า Space Marine ทู ไปไม่ได้หวังอะไรอื่นนอกจากเดินหน้ายิงแบบเลือดสาด ส่วนแฟนๆซีรีส์ Warhammer ก็ได้ของแถมเป็นเรื่องราวในโลกที่เต็มอิ่มที่ผมพูดไปในช่วง Story แล้วทำให้มันเป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกและคุ้มค่าจริงๆครับ
Here come the winged vermin. Protect the antenna. War gear prime.
มาดูกันในด้านประสิทธิภาพกันบ้างนะครับ เหมือนเดิมครับ ผมยังคงเล่นมันบนเครื่องสเปคเดิมกับหลาย ๆ เกม ทำให้มันแทบจะไม่มีปัญหาในการเล่นเลย เครื่องที่ว่าก็คือ ไอ ไนน์ หนึ่งสามเก้าศูนย์ศูนย์ เค การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ และ แรม สามสิบสอง กิกะไบต์ เล่นบนความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ และปรับสุดหมดทุกอย่าง สเปคขนาดนี้ต่อให้ฝูงแมลงมาท่วมจอขนาดไหน frame rate ก็ยังวิ่งอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบ ได้ทั้งภาพสวยได้ทั้ง frame rate ที่นิ่งนะแต่ใครที่คอมพิวเตอร์อยู่ในสเปคที่ต่ำกว่านี้ หรือใช้ความละเอียดหน้าจอสูงกว่านี้ อาจจะต้องนั่งปรับแต่งรายละเอียดบางอย่างให้เหมาะสมนะครับ โดยเกมนี้เขาก็ปล่อยให้ผู้เล่นได้ setting และตั้งค่าเกมได้อย่างหลากหลาย ตามแต่ความต้องการของผู้เล่นแต่ละคนเลย และมันยิบย่อยมากๆ จนผู้เล่นสามารถตั้งค่าหลายๆส่วนให้มันเหมาะสมกันได้ อย่างส่วนกราฟิกนี่เลือกเอาได้เลยครับ จะให้ตรงไหนละเอียด จะให้ตรงไหนมันดูหยาบๆเพื่อลดการใช้ทรัพยากรเครื่องลง หรือพวกซับไตเติลขนาดตัวอักษรและปุ่มควบคุมพวกนี้ปรับได้หมดเลยนะครับถ้าจะมีข้อเดียวที่ต้องบอกว่าเป็นข้อเสียที่เล็กน้อยมากๆในตอนนี้ก็คือเกมมันไม่มีการปรับ Field of View หรือว่า เอฟ โอ วี ครับ ตรงนี้ผมลืมอธิบายไปในช่วง gameplay ครับ แต่ว่าในระหว่างการเล่นบางช่วงของการต่อสู้เนี่ยผมรู้สึกว่ามุมกล้องมันบีบหาเราจนแคบมากๆนะครับ มองไม่เห็นทัศนวิสัยโดยรวมเลยทำให้สู้กับศัตรูเนี่ยยากมากๆ เจอศัตรูพุ่งใส่ข้างหลังนี่โคตรลำบากนะครับ ซึ่งเกมมันปรับ เอฟ โอ วี ไม่ได้เลย แต่เห็นจากข่าวล่าสุดนะครับเห็นว่าเขากำลังพิจารณากันอยู่ว่าจะเพิ่มให้มาปรับแก้ได้ในอนาคตก็ต้องรอดูกันต่อไป กับอีกอันนึงที่ผมว่ามันเป็นปัญหาและส่งผลจริงๆก็คือทุกครั้งเวลาที่เราสลับโหมดเกมครับด้วยความที่มันต้องต่อเน็ตด้วย ผมจะรู้สึกว่าบางฉากโหลดเนี่ยมันนานมากๆนะครับอาจจะเพราะต้องเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ทุกครั้ง แต่บางทีแค่จบภารกิจหนึ่งแล้วกลับมาที่ยานเนี่ยมันก็โหลดนานเอาเรื่องเหมือนกันนะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไรกันแน่นะครับมันไม่เสียหายมาก แต่ถ้าเขาปรับแก้ให้มันเร็วกว่านี้ได้ก็ดีเหมือนกันครับนอกนั้นส่วนอื่นๆของ Space Marine ทู ในส่วนของ Performance เนี่ยบอกเลยว่าเข้าขั้นยอดเยี่ยมมากๆครับ Warhammer โฟร์ตี้ เค Space Marine ทู คือ สิบสาม ปีแห่งการรอคอยภาคต่อที่บอกเลยว่าไม่ผิดหวังครับ นอกจากแฟนๆ หน้าเก่าและแฟนๆ Warhammer จะได้สนุกไปกับเนื้อเรื่องสุดกว้างใหญ่ของโลกภายในเกมนี้ มันก็โอบรับแฟนๆ หน้าใหม่ด้วยการเล่าเรื่องที่ไม่ซับซ้อนและเข้าใจได้ง่าย พอบวกกับ gameplay ที่เขาปิดจุดอ่อนจากผลงานเดิมที่พวกเขาเคยทำ เราเลยไม่ได้รู้สึกว่าเรากำลังเล่นเกมเดิมๆ เพราะธีมของ Warhammer บวกกับ gameplay การเล่นสุด intense นี่แหละครับ เรียบง่ายแต่เดือดถึงใจดีจริงๆ